แสดงทุกคนวันนี้กับการเปิดรอบที่สื่อมวลชนเห็นภาพตอนซ้อมค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ
โชว์
อุ่นเครื่องความพร้อมครับพี่บอยอ่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็อุ่นเครื่องความอุ่นเครื่องความพร้อมนะครับ เพราะว่าก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าก็ใกล้จะแสดงแล้วนะฮะ แล้วก็เท่าที่เราซ้อมกันมาเนี่ยก็ เรียกได้ว่า เป็นที่น่า พอใจเกินเกินพอใจมากๆด้วยนะ
จริงป่ะพี่
จริงสิครับ
ในส่วนของนักแสดงบ้างค่ะ แก้มเองเห็นว่าตื่นเต้นมากๆกับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าเป็นความตื่นเต้นที่แบบ positive มาก ๆ เลยอะค่ะ ทั้งตั้งแต่ การซ้อมแล้วอะค่ะ คือเรารู้สึกว่าทุกคนน่ะทีมงานทุกฝ่ายจนถึงพี่บอยเองอะคือแก้มมีความรู้สึกแบบเมื่อวานเนี้ยได้ถามพี่บอยว่าพี่บอยกำกับเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างคะคือแบบว่าคือพอรู้สึกถึง energy ที่มันบวกมากๆ แล้วแบบมันส่งมาจนถึงตัวเราแบบในฐานะนักแสดงด้วยอะค่ะ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ
ตู่
ครับ
ในส่วนของพี่ตู่เองความรู้สึก
รู้สึกยังไงบ้างอะครับเอ่อรู้สึกว่าพวกเราพร้อมมาก ที่จะให้ทุกคนมาดูแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นกับมันมากๆ อย่างที่ที่พี่บอยพูดอย่างที่แกมพูดทุกคนพูดตลอดเวลา มันเป็นเรื่องที่ ที่มันดีมากจริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงละครทีวีนะ คือละครทีวีมันคือดูกันเป็น สิบ สิบ ชั่วโมงอะแต่อันเนี้ยมันคือความเข้มข้นของมันคือทุกอย่างเรื่องราวที่คุณรู้จักมาทั้งหมดมันรวมกันอยู่ใน สอง ชั่วโมงกว่าๆที่เราเล่นกัน ด้วยเพลงด้วยแสงด้วยบรรยากาศทั้งหมดของโรงละครเวที ผมเชื่อว่าทุกคน จะต้องรู้สึกแบบที่เรารู้สึกเราจะต้องรักละครเรื่องนี้แบบที่พวกเรารักครับ
อย่างความขลังนะคะของของทุกตัวละครทุกบทบาทนะคะจะมีแบบว่าความขลังพอสมควรกับกับเรื่องพิศวาสเองการแสดงกดดันยังไงบ้างไหมคะหรือว่าต้องเตรียมพร้อมไงรับมือไงกับบทบาทต่าง
แกไหม
เอ่อ ของนักแสดง
ความขลังเหรอครับ
ความขลัง
ตัวผมไม่มี
ของ
ตัวผมปัจจุบันล้วน
พี่ชายพี่ชาย
มีเรื่องชายก็หนัก
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
หน้าที่ได้ดี
ความขลังถามถามแก้มดีกว่า
โอ้พี่แก้มน่าจะน่าจะแบบ
สายเดินมา
เดินกลับไป
ค่ะก็คือตัวแก้มเองก็ คือแบบว่าคอยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ก็เหมือนคุยกับ คุณอุบลนะคะแบบว่าตลอดเวลาทุกๆวันที่เรามาซ้อมหรือเวลาที่เรากลับบ้านไปเอ่อเรารู้สึกเหนื่อยหรือ หรือเราต้องการกำลังใจเราต้องการพลังอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงท่านนะคะ ใช่
มีความเชื่อส่วนตัวหนู
ค่ะ
กำลังใจส่วนตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็แล้วก็พี่ๆ หลาย ๆ ท่านก็ให้คำแนะนำตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อนึกถึงตรงนี้ตลอดเวลา
เราเชื่อไหมคะว่าแบบคนก็คือ support เราตลอดเวลา
ก็เชื่อนะคะ ไม่เชื่อไม่ได้เลยค่ะ
ผมคิด
จริง
ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของการเอ่อ intention ของเรามากกว่าว่าว่าเราเราเราอยากจะทำสิ่งดีๆ ตรงนี้เราอยากจะบอกอะไรกับสังคม เราเราเรา intention เราอยากจะเอ่อ tribute ในใน ในสิ่งที่ เอ่อ คนในอดีต เอ่อทำแบบนี้แล้วยังไงในเรื่องของสัจจวาจาในเรื่องของความผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันเป็นมวลรวมมากกว่า แล้วก็คือแน่นอนแน่นอนเราเราเรา เราเราไม่ลบหลู่นะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นแล้วแต่คนนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผมเชื่อว่าถ้าเรามี intention ที่ดี เราคิดดีทำดีแล้วเราเรามีเอ่อเหตุผล เอ่อที่ทำไมเราถึงจะเล่าอยากจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเพื่อเป็นการ บอกเล่าเรื่องของ ก็ไม่รู้ว่าเคยเกิดขึ้นจริงขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะเป็นก็เป็นเป็นเรื่องที่คุณทมยันตีแต่งขึ้นมา แต่ก็มี inspiration อะไรจากต่างๆ จากจากจากเอ่ออดีตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อ ผมว่าเราเราคิดดีแล้วเรามี intention ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันมันนำพาให้จิตวิญญาณเรา แล้วก็ ชีวิตจิตใจเราไปในทางในทางบวกนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำเรื่องนี้ออกมาเอ่อ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ
ในส่วนของแบบฉากตัดคอเองหรือแห่ลงศพเองก็คือมีเหมือนในละครใช่ไหมครับพี่บอย หรือมีมากกว่านั้น
แหม ก็ต้องมีสิครับ อ่าอันนี้อันนี้นะฮะไอเอ่อเอ่อครับก็ก็ฉาก main main ที่ตั้งแต่ในหนังสือ หรือว่าที่เอ่อ เรียกว่าติดตากับคนดูในในโทรทัศน์อย่างเงี้ยก็มีมีครับต้องมีต้องมีครับต้องมีครับ ก็อันนี้ต้องรอดูจริงๆอืมเอ่อหลายดอกนะครับ มันจะมี <laughs> ก็หลายดอกอยู่นะฮะ
ใครเยอะให้ลุ้นเลยครับ
ก็มีมีมีครับก็เอ่อ ก็
พูดเยอะไม่ได้นะพี่นะ มันอยากจะพูดนะ คือรู้ว่าอยากจะเล่าอ่ะพี่ผมเห็นพี่แล้วเอออยากจะเล่าแต่
ก็ก็บอกเก้าอี้ตัวเองแน่นๆแล้วกัน
อาจจะมีฉากติดตาเพิ่มขึ้นมาก็ได้
อ่าครับใช่ฮะเพราะว่า เนาะเพราะว่าอย่างอย่างเมื่อวานอย่างที่บอกเมื่อวานนี่พอมีมีลองเอา test เอาเอา น้องๆมาดูอะไรเงี้ยบางคนที่ไม่รู้เรื่องก็แบบ
เราได้เห็น
มีฮะแล้วแล้วแล้วนักแสดงก็จะได้เห็น reaction อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสนุก นี่คือนี่คือเสน่ห์ของของละครเวที เพราะมันเป็นการสื่อสารสองทางนึกออกไหมฮะนักแสดงเองก็จะก็จะได้รับ feedback ณเดี๋ยวนั้นจากคนดู แล้วตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เพราะฉะนั้นมาดูไม่ต้องคิดอะไรเลยมาดูแล้วก็ พร้อมรับเปิดใจแล้ว แล้วคุณจะสนุกมากแล้วคุณจะได้อะไรกลับไปเยอะมากครับ
เพิ่มรอบไหมฮะ
อ๋อยัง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 ไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับ
ยังไม่ได้เปิดการแสดงเลยนะฮะ
จองบัตรเยอะๆค่ะเดี๋ยวพูด
อ่า
พี่ชายนิดนึง
ครับ
พี่ชินพี่ชาย
ครับ ยังไงครับ
บอสส่งพลังมาขนาดนี้
ครับ คือ คือผมรู้สึกว่าพิศวาสเนี่ยเหมาะที่จะทำเป็น theater อยู่แล้วด้วยเรื่อง ด้วยความ magical ด้วยด้วย ด้วยอารมณ์ของตัวละครมีแบบไม่ใช่แค่ยุคนี้ แต่ว่ามันมีเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นแล้วข้ามมานู่นนี่นั่นคือ ผมรู้สึกว่าในวิธีการเล่าเรื่องของ theater หรือหรือ musical เนี่ยมันพอมันเป็นเรื่องราวที่มัน magical อ่ะมันมัน พอเราเข้าไปดูแล้วเราเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกนี้แป๊บหนึ่งอะในความรู้สึกผมนะ อย่างเราได้แสดงเอง เรารู้สึกว่าเราอะไปอยู่ในโลกนี้ ในระยะเวลาของของของเรื่อง ในเวลาเดียวกันคนที่มาดูอะครับที่มาอยู่ในโรงละครอะ จะได้ไปอยู่ในโลกนี้กับเราอะแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มี way อื่นของการดูเรื่องราวที่ได้ความรู้สึกแบบนี้ ดูทีวีดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรก็แล้วแต่มัน คุณไม่สามารถจะ สัมผัสความรู้สึกแบบนี้ได้จริง ๆอะเพราะว่า มันเห็นแม้กระทั่งเหงื่อ เห็นแม้กระทั่งน้ำตา เห็นความรู้สึกได้ยินการสะอื้นคือมันทุกอย่างมันคือแบบเหมือนมันเกิดขึ้นต่อหน้าเราจริงๆอะครับ แล้วเรารู้สึกว่า อันเนี้ยมันคือเสน่ห์ของ ละครเวทีแล้วมันเลยยิ่งเหมาะมากๆเลยที่เรื่องเนี้ยจะทำเป็น musical แล้วแล้วเรารู้สึกว่า อย่างที่พี่บอยบอกเลย พอมี test audience ปุ๊บอะเรารู้เลยว่า โอ้บางช็อตเราไม่คิดด้วยนะว่าเขาจะ react
อ่า
บางช็อตผมไม่คิดว่าตลก เอ้าตลกเฉยเว้ย เออแล้วแล้วแล้วมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับที่แล้วแต่ละรอบไม่เหมือนกัน นี่คือเสน่ห์ของมันอีกอันหนึ่งคือ คุณมาดูรอบเดียวไม่ได้นะฮะ คุณต้องมาหลายๆรอบ อันนี้เรื่องจริง
คือเราจะเล่นไม่เหมือนเดิม
เพราะแต่ละรอบมันมีความไม่เหมือนเดิมไงพี่แหมขนาดเมื่อวานพี่ก็ไม่เหมือนเดิมแต่ครั้งที่แล้วนะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ตัวเซอร์ไพรส์บ่อยๆ
เออเนี่ยตัวเซอร์ไพรส์เนี่ยเราอะ ผมอ้อมให้
โอเค
โอเคค่ะ
ไม่
เออถามอะไรวะ
ความรู้สึกก็ได้พี่ชาย
เปล่าความรู้สึก
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคือตอนนี้เลยเนี่ยอยากจะขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วอะ จริงๆเพราะว่าแบบ energy ความตื่นเต้นจากสิ่งที่เราซ้อมกันมาทุกอย่างมันเหมือนแบบมันพร้อมแล้วอะอยากให้มันขึ้นได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีได้แสดงต่อหน้าคนจริง ๆ แล้ว คือทุกทุกคืนที่มาซ้อม มันมีได้รับความรู้สึกอะไรที่แบบมันมหัศจรรย์มากอะและคือพยายามกลับไปเล่าให้กี้ฟังแล้ว <laughs> ว่าแบบมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้กี้เขาสนใจมากมันเป็นยังไงแต่มันแบบคืออธิบายยังไงมันก็ไม่เท่าได้มามาดูด้วยตัวเอง เพราะเวลาเราที่ที่เรานั่งดูซ้อมอยู่เนี่ยมันคือแบบมันคือพลังงานอะไรสักอย่างที่มันแบบมันเป็นมวลมหาศาลมากมันพาเราไปแบบ ขึ้นสูงลงต่ำพาไปแบบไปทั่วไปหมดเลย
และเห็นพี่ชายน้ำตาไหลซีนเดิมทุกวันเลย ทุกวัน
เสื้อเปียกทุก
เสื้อเปียกทุกวัน
แต่ว่าตอนนี้เหมือนนักแสดงทุกคนก็คือบทบทนี้คือแม่นจนไม่มีอะไร
เต็มที่แล้วครับ
จะกลืนเข้าไปในตัวแล้ว
แหม่เราก็ไม่กล้าพูดเลย ไอเราก็ไม่กล้าพูดเลยเนี่ยผมเนี่ย พี่ชายแหละครับผมพี่ชายนี่แม่นอยู่แล้ว แต่พร้อม
แต่พร้อมพร้อม
พร้อมค่ะ
อ่ะฝากเลยก็ได้นะ
แล้วพี่ดาวพี่ดาว
ก็
เดี๋ยวทางกันแก
ฝากทุกคนด้วยนะคะ คือสำหรับใครที่ไม่เคยดูละครเวทีมาก่อน ละครเวทีเรื่องนี้จะเป็นละครเวทีเรื่องแรกสำหรับคุณที่ดีมากๆ เหมาะมากๆกับการที่จะเริ่มเดินเข้าโรงละคร หรือว่าใครที่เคยดูละครเวทีมาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดมากๆเลยค่ะ มันเหมือนเราขึ้นรถไฟเหาะไปพร้อม ๆ กัน เราจะได้เห็นทุกอย่างด้วยตาเนื้อแบบที่ไม่มีอะไรมากั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่า เอ้ย แล้วมันจะออกมาเหมือนละครทีวีหรือเปล่า ในเมื่อเรารู้จุดจบมันอยู่แล้ว แล้วมันจะแบบน่าเบื่อไหมหรืออะไรเงี้ย บอกเลยนะคะว่ามันจะไม่เหมือนอย่างที่คุณเคยได้รับอรรถรสนั้นมาก่อน คุณจะได้รับอรรถรสอีกอรรถรสหนึ่งที่แบบมันตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จะพาคุณเดินทางไปกับเรา แล้วก็จะพาคุณหัวเราะยิ้มร้องไห้ไปกับเพลงของเราด้วยเหมือนกัน ก็ฝากด้วยนะคะกับเรื่องนี้กับพิศวาส The Musical ค่ะ ขอบคุณค่ะ